สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2566 ค่ะ ทางสวนทำการจัดเตรียมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่ ท่านหนึ่งนะคะ ติดต่อทางเพจสวนเข้ามาค่ะ อยู่ที่ตำบลแก่งเลิงจานค่ะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม หญ้าชุดนี้สมบูรณ์ค่ะ บางลำก็จะมี ตาอวบๆนะคะ แบบนี้ บางลำตาของเขาก็จะ อ้วนเลยสมบูรณ์เลยพร้อมที่จะแตก ใบนะคะ เนื่องจากว่า ฝนเพิ่งทิ้งช่วงไปค่ะ ใบของเขาทำการอบรากก็คือใบของเขา ไม่ได้หลุดไปนะคะห่อลำต้นไว้ ก็เป็นการบ่ม ตา ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะก็เลยทำให้ ตาของเขาค่ะ สมบูรณ์ ตัวนี้มีพี่ๆหลายท่านนะคะ ติดต่อทางสวนเข้ามาเพื่อนำหญ้าหวานอิสราเอลไปปลูกเลี้ยงสัตว์ค่ะปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจค่ะเกี่ยวกับท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอล หรือว่าหญ้าสายพันธุ์อื่นๆนะคะติดต่อสอบถามทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ